ธนาคารกรุงไทยแจ้ง ถ้าขึ้นสถานะนี้ ให้รอเงินโอน 5,000 บาทได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ นายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง และโฆษกกระทรวงการคลังนะคะ ก็ได้เปิดเผยความคืบหน้าการจ่ายเงินเยียวยา 5,000 บาทที่ลงทะเบียนผ่าน www.เราไม่ทิ้งกัน.com นะคะว่า ในวันที่ 27 และ 28 เมษายนนี้ ทางกระทรวงการคลังก็ได้เตรียมจ่ายเงินให้กับผู้ที่ผ่านเกณฑ์เพิ่มอีกจำนวน 1.5 ล้านคนนะคะ ซึ่งก็เป็นกลุ่มสีแดงที่ยื่นขอทบทวนสิทธิ์ และกลุ่มสีเทาที่ขอข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็จะแบ่งเป็นวันจันทร์ที่ 27 เมษายนก็จ่ายให้จำนวน 700,000 คน และวันอังคารที่ 28 เมษายนก็จ่ายอีก 800,000 คนนะคะ หลังจากนั้นก็คาดว่าจะจ่ายได้เพิ่มอีกเฉลี่ยที่ 700,000 คนต่อวันนะคะ ซึ่งจากก่อนหน้านั้นนะคะ ก็จ่ายได้เพียงเฉลี่ยที่ 2-3 แสนคนต่อวันเท่านั้น โดยตอนนี้นะคะก็ได้มีการจ่ายเงินเยียวยาผู้ที่ผ่านเกณฑ์ทั้งสิ้นแล้วจำนวน 6.4 ล้านคนนะคะ ในกลุ่มสีเทานะคะที่ขอทบทวนสิทธิ์จำนวน 6.3 ล้านคนขณะนี้ก็ได้ส่งข้อมูลเข้ามาแล้วจำนวน 4.8 ล้านคนนะคะ ก็ยังเหลืออยู่อีก 1.5 ล้านคนที่ยังไม่ส่งข้อมูลเข้ามานะคะ ดังนั้นจึงขอแจ้งให้เร่งเข้ามาให้ข้อมูลเพื่อทำการตรวจสอบข้อมูลนะคะ ส่วนกลุ่มที่ขอทบทวนสิทธิ์ล่าสุดนะคะ เมื่อคืนวันที่ 23 เมษายน ผู้ขอทบทวนสิทธิ์แล้วจำนวน 2.5 ล้านคนนะคะ นายลวรณกล่าวค่ะ โดยทางกระทรวงการคลังนะคะ ก็ได้เผยว่าวันที่ 27 เมษายนนี้ ก็จะจ่ายอีกจำนวน 1.5 ล้านคนนะคะ ใครที่ยังไม่ได้นะคะ ก็เตรียมตัวรอได้เลยนะคะ แต่ก็มีพ่อแม่พี่น้องหลาย ๆ คนนะคะ ที่ต่างก็สงสัยว่าสำหรับคนที่ยังไม่ได้เงินนั้น จะได้รับเงินเมื่อไหร่ แล้วก็จะเงินเข้าเมื่อไหร่นะคะ ซึ่งทางเพจธนาคารกรุงไทยนะคะ ก็ได้ระบุไว้นะคะว่าไม่สามารถตอบวันที่ที่แน่ชัดได้ ระยะเวลาการตรวจสอบก็จะขึ้นอยู่กับทางกระทรวงการคลัง ทางกระทรวงการคลังกำลังเร่งกระบวนการตรวจสอบและจะทยอยแจ้งผลให้ทราบอย่างเร็วที่สุดนะคะ แต่ถ้าหากว่าพ่อแม่พี่น้องตรวจสอบสถานะเราไม่ทิ้งกันแล้ว แล้วสถานะขึ้นว่า อยู่ระหว่างการตรวจสอบวิธี ข้อมูลการรับเงินที่ท่านแก้ไข ทางเพจของธนาคารกรุงไทยก็ได้บอกนะคะว่า ให้รอรับเงินโอน 5,000 บาทได้เลยนะคะ โดยรอบในการจ่ายเงินรอบต่อไปก็จะเป็นวันที่ 27 เมษายนเป็นต้นไปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ